อยู่กับผมดั้มซิ่งแดนอีสานครับ เสี่ยต่อน้ำมันหมด
นี่คุยงานด้วย
ขับรถตาไม่ลื่นนี่
วู้
ลิตรละ 38 บาท
ทำไง
ไป ไป ทำไงได้ ขับรถตาไม่ลื่น
เออ เอ็งมันจะไปเติมปั๊มเนาะ สวัสดีครับ
มันไม่กินด้วย
อยู่กับช่องบิ๊ก ระวังบิ๊กกี้ดั้มซิ่ง
กลับด้าน กลับด้าน พลิกอีกทางหนึ่ง พลิกอีกทางหนึ่ง พลิกอีกทางหนึ่งว่ะ
รีดวะ รีดวะ เอาแต่คน
แบ่งใหม่ไม่รู้ได้ไหมวะ
เออ แบ่งใหม่ดิ แบ่งพวกเลย
มีใบให้เรากี่ใบ
มีใบเดียว
เอาไหม
ไหนไหน แป๊บนึง
มันไม่เคยได้กินหรือเปล่าวะ มันไม่กินเงินคนบ้าได้เลย
ถึงจะบ้าแต่ว่าไม่โง่ โอเค แบ่งกับเข็น อ้าว
แบ่งพันเลย แบ่งพันเลย เนี่ย
บอกว่าในไทย รถเดียวมันเคยพอนี่พันหนึ่ง
พอ
ดูนะ ดูนะ
ไม่ใช่น้ำมันไม่พอนี่
มันหมดหรือเปล่าวะ
น้ำมันคงเหลือ 0 ลิตร
เนี่ย ชิบหาย
ทำไงทีนี้
อยู่ในบ้านเอง ไปเสียบิ๊ก
มีตู้ในบ้านอยู่ใช่ไหม
ไม่รู้แล้ว มีตู้ตรงไหนอีก
ตามบ้านมีอยู่หรอก
น้ำมันคงเหลือ 0 ลิตร
โอ้
แล้วตู้อื่นล่ะ 0 ลิตร อันนี้ปิด อันนี้ก็ 0 ลิตรนี่ อ้าว เขาไม่เอาน้ำมันมาเติมนี่หว่า
ตลาดหรือเปล่า มีแต่ศูนย์ มีแต่ศูนย์
ครับ
แค่นี้แหละครับ ไปแล้วครับ บาย ถึงปั๊มไหมวะ
แค่วิ่งได้ไกลเลยกี่รถ
2 แกลลอนแกลลอนละ6 ลิตรไม่ใช่เนี่ยนี่
รอ6 ลิตร 2 ลิตรถึงปั๊มไหมน่ะ
เฮ้ย
มีไม่กี่กะลอนสองเนี่ย
สองสี่
เอาไปเจ้าบาท
สีเบียร์หลายปะนี่
ไม่กิน
ไม่กินไม่กิน
เอาดูมา
เอาโค้กดีกว่า
มันเทได้ เทได้อยู่
โอเคเขาแตกอีก
ได้ยืมมาก่อนได้ไหมครับรถพ้นน้ำมันหมดอยู่ไอ้โรงโมยนะ
ยกกำเติมไม่ได้
ยกดำยกดำเติมไม่ได้
เรา
จะมาให้
เดินกระรถใหญ่ไปดิ
ใส่ยินเราจะยิงออกมานี่แหละเอาเป็นเจ้าบาท
อ่ะอันนี้ให้เลยครับ
อันนี้ให้เลยครับ
เดี๋ยวค่อยมาเอาเงินทอนก็ได้ <laughs> นี่เด้อยานี่อันนี้ดานี่
อันนี้ได้หนึ่ง นี่คันเขียวเละตอนน้ำมันแมวเมื่อคืน
<laughs>
ก็บ้านเองนะรถทุกนี่คนเยอะน่ะ รถน้ำมันเครื่องมันขาดบ่อย
แต่บางเครื่องก็ซื้อเครื่องใหม่ได้หรอ
เจ้ากระโดดโอ้ยหัว
เห็นเขามีก็มีเขา
ค่าตอบเอ็มลอยไปไปนี่
คนนู้นคนเก่ามา
นี่
ถึงไหมนะ ความมันฮัดเลยเด็ก
อ้าวไม่น้อยนะนี่อย่าว่าน้อยเด้อ
เครื่องอะไรยี่ส้นพอดี
น้ำมันซ้ำนี่
เอากลับมาให้ครับ เสียหรอก แล้วเราเขานี่
<laughs> โอ้ชอบเชิงเสียต่อไหม
แก้ว ไปแล้วครับ
กระดูกขึ้นรถเข้ามาใส่รองเท้าอีก
เป็นแหลมรุดดิทำไมนะ
เออมันต้องเปิดอย่างนี้
มันเป็นงี้ทุกคันเลย รถดำ เขาเอามันตกกระเยากระเยา
ได้ไหม แบตหลวม ติดไหมอะ
ลง
จะได้ไปพร้อมกัน
แล้วก็
<laughs> แยกแยกแยกก่อน โอ้โห ติดแล้วติดแล้ว เฮ้ยแบตหมดนะเว้ย
เปิดไฟแยกเลย แจ็คแจ็ค
น้ำมันหมดไอ้แบตหมดน่ะ
เดี๋ยว เอากุญแจตัวน้อยไปไหนวะ
โอ้ เปลี่ยนลูกยางแทนเครื่องใหม่ดิเนี่ย ทำไมต้องใช้กุญแจด้วยนี่
พอใส่ลม ใส่เองใจนั่น ที่มา
ไม่มีอะไรเลย
ใครเอาไปไหนวะเองเอาไว้ประจำรถเลย
เดี๋ยวไปก่อนเด้อ ออกมาเจอกันเด้อ
หมดเลย
บอกไปเติมก่อนไม่เชื่อนั่นเลย
น้ำมันหมดไปทางไปแกลลอนหนึ่งแล้ววะนี่
ยังไม่
นิดนึงหน่อยยกมาหา
หมดไปแกลลอนหนึ่งแล้วนี่
ไป
ไม่ถึงปั๊มดอกนี่
เอาตัวไปเจ็ด
เดี๋ยวต้องมากระชาก
อืม
ช่างไหนช่าง
ช่างกระโดด
กระโดดแล้วตบปาก
<laughs>
ตากระซีบอกดิต่อ หมุนไปที่ได้มินน่ะ
ลอยไหม
ไอ้น่ะไฟลอย
เก่ง
มันนี่ไม่เคยไฟแตกหรอก
เราไปเดิมเลยกวาด
ไปหน้าหนาดูหักอยู่
ไม่นึง
โอ้ใส่กระทะอยู่ในห้องเอ๋นะ
ขนาดลอยยังใหม่
แหวนขันไม่ได้นี่
นี่บอกโอเคกันสูบยา
บอกว่า
ก็ดูยังตัวนี่ เหลือ